มาลุ้นนะคะว่าเด็กน้อยลงอ่างลงสระแล้วจะเป็นยังไงจะถูกใจไหมคะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้พาลงสระใหญ่เลยนะคะ แอบลง <laughs> อ่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยถูกใจเอ้ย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 พี่บัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยดี โอ้ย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 โอ้โหหายแล้วใครเห็นพี่บัวมั่งใครเห็นพี่บัวมั่ง เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเล็กว่าไงน้องเล็กเอ้ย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 ถูกใจเลยเอ้ย <laughs> นี่พี่บัวไปไหนไปด้วยพี่บัวไปไหนไปด้วยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เออถูกใจเลยนะคะ อาบน้ำก่อนกลับบ้านนะคะ พาเด็กๆเล่นน้ำก่อนกลับบ้านจ้า นี่โอ้โหดำผุดดำว่ายแล้วนะคะน้องเล็กเอ้ยถึงใจถึงใจได้ลงสระใหญ่เลยอ่างใหญ่เลยวันนี้ <laughs> อ่ะพี่บัวมากินขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยจะรีบไปไหนคะอาบน้ำยังไม่จุใจเลยลูก ยังไม่จุใจเลยค่ะเอา <laughs> โอ้ยโอ้ยถึงใจเอ้ยขอเกลือกตรงนี้กันแล้วกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูนะคะลัดหน้าลัดหลังพี่บัวแล้วตอนนี้ลัดหน้าลัดหลังโอ้ยหนูน้อยหนูน้อยหนูน้อย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยังไม่จุใจเอาว่ายังไงอุ้ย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 ยังไม่หนำใจเลยพี่บัวทำไมรีบขึ้นล่ะบอกพลอยไม่มีเพื่อนเล่นอุ้ยอุ้ย <laughs> บอกพลอยไม่มีเพื่อนเล่นเลย อุ้ยยังไม่หนำใจเลย ยังไม่หนำใจเลย อีกรอบไหม ยังไม่หนำใจบอกพลอยเลยพี่บัวทำไมรีบขึ้นน้องพลอยไม่มีนู่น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 อยากลงอีกอยากลงอีกเอ้ยเอ้ยพี่บัวมาไปกับน้องไหมไปด้วยกันไหมไปไหมไปไหมนี่ เออยังไม่หนำใจเลยนะคะ เอ้ยเฮ้ยเป็นยังไงลูกจะลงอีกไหม จะไปอีกไหมคะ เอาอีกไหมเอ้ยยังข้องใจอยู่นะคะยังข้องใจอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปต่อไปต่อดีกว่าเอ้าเอ้าไปค่ะไปเอ้ยเอ้าพี่บัวไม่ลงเป็นเพื่อนนะ <laughs> เอ้ยพี่บัวไม่ลงเป็นเพื่อนปะพี่บัวลงแล้วลูกปะไปอีกรอบนี้น้องพลอยชอบเล่นน้ำนะคะ พี่บัวต้องลงเป็นเพื่อนน้องพลอยนะคะ น้องพลอยอยากมีเพื่อนเล่นน้ำนี่นี่เอ้ยถูกใจถูกใจเลยนะคะไปก่อนเลยไปก่อนพี่บัวเลยเอา เอาเอา เอา เอาไปไปไปทั้งพี่ทั้งน้องเอาเอาทั้งพี่ทั้งน้องเอา เอาลงลงเอ้ยเอ้ยเบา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 อ่ะอีกรอบอีกรอบให้โอกาสอีกรอบไป ไป ไปนี่นี่นี่เอา โอ้ยถูกใจโอ้ยถูกใจ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยถูกใจถูกใจ โอ้ยถูกใจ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  อุ้ยถูกใจน้องเล็กเลยนะคะ อุ้ยดำผุดดำว่ายอุ้ยพี่บัวอุ้ยอุ้ยอย่ามาขึ้นพี่ทำไมลูกโอ้ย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 หลัดหน้าหลัดหลังพี่บัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องพลอยเบาๆลูกอุ้ยดูดูนะคะโอ้ยเต็มที่เลยค่ะอือหืออือหือ อือนี่นี่ถูกใจถูกใจนี่โอ้โหโอ้โห ไม่อยากขึ้นแล้วไม่อยากขึ้นแล้วถูกใจ นี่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 ความสุขเล็กๆนะคะ ความสุขเล็กๆของน้องบอพลอยนะคะ หนูอย่าไป เดี๋ยวพี่บัวเขารำคาญเอานะคะอุ้ยดูนะคะ มุดหน้ามุดหลังพี่นะคะอู้ อ่ะอ่ะเอออุ้ย น้องเล็กนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหดำผุดดำว่ายเลยนะคะทั้งพี่ทั้งน้องไหนน้องเล็ก ไหน ไหนอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหถูกใจถูกใจใหญ่เลยนะคะ เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้เอ้ยนี่นี่โอ้ยชื่นฉ่ำชื่นใจเลยนะคะเย็นฉ่ำเลยพอแล้วหอมปากหอมคอยังไม่ยอมอีกนะคะดูหันหลังจะลงอีกจะชวนพี่บัวลงอีกพี่บัวบอกพอแล้วน้องบอกพี่บัวบอกพอแล้วค่ะ อ่ะ
แต่ขนาดนี้ไหนจีก็เราจีก็เตาต้นไม้ตีไหน
อีเอ้ย นี่นี่นี่เออถูกใจเลยนะคะได้เล่นน้ำชิวๆเบาๆวันนี้นะคะผ่อนคลายคลายร้อนนะคะ เอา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 ดูตอนนี้นะคะติดพี่บัวแงมเลยนะคะไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วติดพี่บัวเลยนะคะ ไม่มีพี่บัวทองมาด้วยตอนนี้มีพี่บัวนะคะเป็นที่ตั้งนะคะ นี่ ไปแล้วไปแล้วน้องพลอยกลับบ้านแล้วนะคะ น้องพลอยกลับบ้านแล้วจ้า1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วกลับบ้านสิคะ คุณแม่คุณยายพี่บ่อทองรออยู่จ้า ถูกใจเลยนะคะไม่อยากขึ้นเลย <laughs> น้องเล็กไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยนะคะ เบาๆนะคะว่าแอบลง <laughs> นี่ไปแล้วไปแล้ว อาบน้ำเย็นฉ่ำไปแล้วไปแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จนะคะเดินกินลมชมวิวกลับบ้านต่อจ้า ถูกใจเลยนะคะได้ลงสระ อ่างใหญ่ด้วยอ่างนี้อ่างใหญ่ด้วย ถูกใจไหมลูกจะลงอีกเหรอพอแล้วพอแล้ว <laughs> ยังติดใจนะคะอาบน้ำยังไม่จุใจเลยพี่บัวรีบขึ้นจัง น้องพลอยกำลังสนุกเลย ยังติดใจยังติดใจ <laughs> ชอบอาบน้ำนะคะ น้องเป็นช้างเด็กที่ชอบอาบน้ำ มากๆเลยนะคะ มา เอ้ยลัดหน้าลัดหลังพี่เลยนะคะตอนนี้ ตัวดำเมี่ยมทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะได้อาบน้ำ <laughs> เบาๆแอบลงเล่นสระน้ำ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะวิววันนี้สวยมากเลยนะคะ ก้อนเมฆสีท้องฟ้าสดใส ไปอาบน้ำคลายร้อนกันแล้วกลับบ้านได้ กลับบ้านได้ค่ะ พี่บัวเห็นแต่งาขาวๆเลยนะคะ ขาวจั๊วะเลย มาลูกพลอยมา เอา
Bujak emang bagja do cak.
นี่ถูกใจน้องพลอยกับพี่บัวเลยนะคะ เดินกินลมชมวิวนะคะเดินกินลมชมวิวนะคะวันนี้เดินกินลมชมวิวจ้า มาน้องมา ระหว่างเดินนะคะ คุณแม่ก็มีไอศครีมมาป้อนให้ด้วยระหว่างทางนะคะ คลายร้อนกันนะคะ ด้วยไอศครีมแตงโมจ้านี่ กอดคุณพ่อไว้แน่นๆแล้วนี่ไอศครีมแตงโมเป็นเหตุนี้นี่นี่ นี่ โอ้โหถูกใจถูกใจพ่อเอ้ยฉ่ำเลยนะคะฉ่ำเลยกอดคุณพ่อไว้แน่นๆเอาพี่บัว พี่บัวอ้ำ เอาพี่บัวพี่บัว ส่วนน้องเล็กนะคะกอดคุณพ่อไว้ <laughs> ไปแย่งพี่บัวแล้วจ้าเอา เอา เอา เอาเอา พี่บัวยังไม่ได้ทานเลยลูกแบ่งพี่บัวบ้างเอามาแบ่งพี่บัวบ้าง อ่ะคุณพ่อมาแบ่งพี่บัวด้วย พี่บัวยังไม่ได้ทานเลยนะคะน้องเล็กแย่งหมดเลย น้องเล็กแย่งโอ้นี่กอดพี่เปอร์ไว้ซะเลยพี่บัวบอกขอด้วยขอด้วยเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับโอ้โหกอดพี่เปอร์ไว้แน่นๆอ้าปากรอแล้วเอ้ยครับก่อนพี่บัวครับก่อนครับแล้วรอก่อน โอ้โห นี่ นี่เออโหสาวนะโอ้ยล่วงแม่ล่วง โอ้ย อ่ะพี่บัว เอ้ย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 ไปยังพี่บัวต่อดีกว่าพี่เปอร์ทำหล่นเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยถูกใจถูกใจถูกใจตกลงจะได้กินแต่น้องเล็กนะเนี่ย บ่พลอยไม่แบ่งพี่บัวเลยเหรอลูกโอ้โหโอ้โหถูกใจถูกใจ หมดแล้วจ้าเบแล้ว เบแล้วเบแล้วอะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอ้ยยังติดใจคุณพ่อหมดหรือยัง <laughs> หมดแล้วหมดแล้วลูกไปกลับบ้านได้กลับบ้านได้ ไปกลับบ้านได้ ไป
ที่มันไหนวะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มาน้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ